เอารอบที่เก้า
นี่เลย รอบที่เก้ารอบสุดท้ายครับ
เอา จมมนต์คาถาหนะครับผมรอบที่เก้าครับ
เอานี้ ให้โชคให้หมานลำลำได้รวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำร่ำได้รวยให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านก็เงิน ให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปครับ
สาธุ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 
สาธุลำรวยลำรวยลำรวย นี่แหละไม่ได้ว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ ตอนนี้นะครับผมเรานะครับผม ได้ ไปซื้อผลไม้นะครับผมตามบ้านนอกมาก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับผมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็มีกล้วยกับข้าวโพดนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณ คุณพี่สุรีนะครับผม ขอบคุณคุณพี่สุรีมากๆนะครับผมที่ท่าน ได้เมตตานะครับผมได้ ให้คะแนน คำหมื่นนะครับผม สามพันห้าร้อย คะแนนนะครับผมเพื่อจะเป็นค่าอาหารของ บัวตองด้วยแล้วก็เป็นค่าครูลอดท้องช้างด้วยนะครับแล้วก็ค่าผลไม้ของคำหมื่นด้วยนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณพี่สุรีมากๆนะครับผมขอบพระคุณจากใจนะครับผมตอนนี้เราก็จะให้คำหมื่นมา ทานผลไม้แล้วก็ จะได้ทำพิธีลอดท้องช้างให้ นะครับผมรอบ ลอดเก้ารอบนะครับผม ครับผม คำหมื่นมาแล้ว
ไม่กล้วยไม่กินครับกินอันนี้ก่อน
กินข้าวโพดก่อนนะครับผมกินให้เรียดอร่อยเลยคำหมื่นนะครับ กินเสร็จแล้วก็จะได้ทำพิธีลอดท้องช้างให้นะครับผม
คำแหลกคือไว้ไว้อยู่
นี่ คือวันนี้กินข้าวเหนียวเยอะด้วยนะครับผมวันนี้ กินข้าวเหนียวเยอะด้วย ก็เลยอาจจะดูช้าๆหน่อยนะครับ
เก๋ที่กินของไม่มุมมาม
กินของไม่มุมมามครับกินไปเรื่อยๆครับผมไม่ ไม่กินเร็วเหมือนบัวตองครับผมถ้าเป็นบัวตองนี้โอ้สุดยอดเลยนะครับ คะแนนที่ คุณพี่ท่านโอนมาแล้วครับเราอาจจะ นำไปซื้อสับปะรดให้บัวตองนะครับผม เราจะได้นำไปซื้อสับปะรดให้บัวตองเพราะว่าส่วนที่เหลือเราก็ จะออกเพิ่มเองนะครับ มันอาจจะยังไม่พอแต่เราก็แค่นี้ก็ถือว่าดีนะครับเราก็จะออกเพิ่มนะครับ
พรุ่งนี้ให้เอาให้ใหม่อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอามาให้อีกนะครับผม หรือว่าเราเรา หรือว่าเราเจอเราก็จะเอามาให้อีกนะครับผมตอนนี้เราเจอน้อยก็กินน้อยก่อนนะครับผมเราก็จะป้อนไปเรื่อยๆนะครับผมให้สม อ่ากับ
คะแนนของท่าน
คุณคะแนนของคุณของคุณพี่ เอฟ ซี ที่ท่านอยากจะให้คำหมื่นได้กินนะครับ ก็ นี่ครับผมกินไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวกินเสร็จแล้ว พาคำหมื่นไป อาบน้ำอาบอะไรก็เตรียมตัวลอดท้องช้างนะครับผม
กินช้ามาก
เอากินไปเรื่อยๆครับผม โอ้ กล้วยสุกมากหล่นเลยแล้วครับผมตอนนี้หล่นที่พื้นนะครับ ขนาดมีไม่เยอะนะครับผมยังกินช้านะครับผม ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็คงจะ ยิ่งช้ากว่านี้ครับเพราะว่าเขา ได้กินอาหารในหมู่บ้านเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงของเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณคุณพี่สุรีมากๆนะครับผมที่ท่านอยู่ต่างประเทศนะครับผมท่านได้ส่งคะแนนมาให้คำหมื่นนะครับผม ขอให้ท่านและก็ครอบครัวท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนรวยเฮงๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผม ต่อจากนี้คำหมื่นกินหมดเดี๋ยวเราก็จะ มาทำพิธีลอดท้องช้างต่อนะครับ
สาธุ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 เด้อมื้อนี้มื้อสันวันดีได้อบัดนี้เพิ่นที่ ลอดทองสร้างได้คุณแม่สุรีสมศรีได้อบัดนี้ที่ลอดทองสร้างให้หมดทุกข์ให้หมดโศกให้หมดโรคหมดภัย หมดขี้เดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไปเด้อให้ครอบครัวท่านได้อยู่สุขกินเย็นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีได้สาธุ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 เด้อ
ครับคุณพี่สุรีสมศรีท่านอยากจะขอลอดเก้ารอบด้วยนะครับผมพี่คอมบุญชูนะครับผมอ่านะครับผมเนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดนะครับวันที่สิบสองนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับผมอ้าว
หรือบัดนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้คาอยู่กลางพระปางอยู่ต่อพระเจ้าอยู่หัว
ครับลอดท้องช้างไปแล้วครับผม
พุทโธพุทธจำจัดออกไปเสนามนต้นยาเขามาใส่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี หนึ่ง หลอดที่สองก็ได้ให้คำคำคุณพูดเด้อลำลำรวยๆได้ผู้เพิ่นหลอดทองสร้างก็ได้ เน่าจะเห็นเหม็นใหญ่พอพอแต่สิ่งดีๆได้
สอง
สอง โอ้
ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยกิจการการงานรุ่งเรืองการเงินก้าวหน้า
สาม
ครับสาม อ่า อันนี้จัดรอบพิเศษให้เลยครับผม เก้ารอบนะครับผมตามจุดประสงค์ของท่านเลยนะครับผมอ่ะ
สามแล้วครับ เอา สี
สี่อ้าว
่
อาจจะลอดท้องต่ำๆหน่อยนะครับผมอ่า แต่ไม่เป็นไรครับสู้ได้ครับเอาเท่าไหร่แล้วนี่
ห้า
รอบที่ห้าครับผม
โอ้รอบที่ห้าครับ
รอบที่ห้าขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย รอบที่หก
ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
อ่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปรอบที่หกขอให้รวยๆเฮงๆ
รอบที่หก
ครับ
รอบที่หก เอานี่
เท่าไหร่นี่
รอบที่เจ็ด
รอบที่เจ็ด
โอ้ยแล้ว
โอ้ อาจารย์บุญชูบอกว่าวินไปแล้วครับเวียนหัวแล้วครับ เท่าไหร่แล้วนี่
แปด
แปด อ้าว
โอ้
โอ้ยอย่าร้องสิ
นี่ไง
เอารอบที่เก้า
รอบที่เก้ารอบสุดท้ายครับ
เอา จมมนต์คาถาหนะครับผมรอบที่เก้าครับ
เอาเฮ้ ให้โชคให้หมานลำลำได้รวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำร่ำได้รวยให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านก็เงิน ให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปครับ
สาธุสาธุสาธุสา
สาธุลำรวยลำรวยลำรวย
ธุสาธุสาธุ สาธุครับผม ก็ พึ่งพาบารมีคำหมื่นขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม คุณพี่สุรีสมศรีนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับผมทั้งผลไม้หวานๆทั้งคะแนน นะครับที่มอบให้คำหมื่นนะครับผมแล้วก็น้องบัวตองนะครับ แล้วก็ลอดท้องช้างเราก็ทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เก้ารอบนะครับต้องขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับคำหมื่นขอเสียงก่อนเร็ว จากก่อน เสียงก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อนเสียง เสียงดัง จากก่อนเร็วคำหมื่น เอากินอิ่มแล้วก็ไม่ ไม่ยอมออกเสียงเลยขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่า เสียงก่อน ขอบคุณคุณพี่สุรีก่อนเสียงเสียงอยู่ไหนเสียง เสียงดังๆเสียงหวานๆก่อนเสียง เสียงอยู่ไหนเสียง อ้าว กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วไม่ยอมออกเสียงเลยครับผม ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอให้รวยๆเฮงๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผม ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจครับผม สวัสดีครับ